นางสาวนริศรา เอี่ยมคุ้ย ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 6 มอบหมายเจ้าหน้าที่ส่วนแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจการเกษตร ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเกษตรกร หรือสถาบันเกษตรกรผู้ให้บริการทางการเกษตร และเกษตรกรผู้ใช้บริการทางการเกษตร เพื่อจัดทำการศึกษาแนวทางการยกระดับเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการให้บริการทางการเกษตร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาแนวทางการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการให้บริการทางการเกษตร พื้นที่เป้าหมายศึกษาจำนวน 3 จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี และสระแก้วสินค้าหลักได้แก่ข้าวมันสำปะหลังและสินค้าอื่นๆ เช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อ้อยและพืชผัก ประชากรกลุ่มเป้าหมายจำนวน 210 ตัวอย่างแบบสอบถามแบ่งออกเป็น 3 ประเภทประกอบด้วย 1. ผู้ให้บริการเครื่องจักรกลเกษตร 2. เกษตรกรผู้ใช้บริการทางการเกษตร 3. เกษตรกรใช้เครื่องจักรกลเกษตรแต่ไม่ให้บริการทางการเกษตร ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรที่มีเครื่องจักรกลทางการเกษตรมีข้อมูลไปใช้ในการวางแผนธุรกิจเพื่อยกระดับเป็นผู้ประกอบการให้บริการทางการเกษตรในพื้นที่และเกิดความสมดุลระหว่างความต้องการใช้บริการและการให้บริการทางการเกษตรรวมทั้งสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรจากการนำเครื่องจักรกลการเกษตรไปให้บริการแก่เกษตรกรรายอื่นๆ 2. หน่วยงานภาครัฐทั้งในและนอกสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีข้อมูลไปใช้ในการกำหนดนโยบายมาตรการและแผนงานโครงการเพื่อยกระดับเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการให้บริการทางการเกษตรอย่างมืออาชีพและสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้กับสินค้าเกษตรต่อไป ทั้งนี้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 6 ขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้นำชุมชนและเกษตรกรทุกท่านที่ช่วยอำนวยความสะดวกและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง